สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องอัตราส่วนที่เท่ากันนะคะ การทำให้อัตราส่วนใดๆเท่ากันเนี่ยเขาจะมีวิธีการทำอยู่สองวิธีนะคะ ก็คือหลักการคูณแล้วก็หลักการหารนะ เดี๋ยวเราโน้ตไว้ก่อน การทำอัตราส่วนใดๆให้เท่ากับอัตราส่วนที่กำหนดให้ทำได้โดยโดยวิธีที่หนึ่งนะคะ หลักการคูณหลักการคูณทำยังไงหลักการคูณวิธีการก็คือนำจำนวนเดียวกันที่ไม่ใช่ศูนย์นะคะ คูณทั้งจำนวนแรกและจำนวนหลังของอะไร ของอัตราส่วน ก็จะได้อัตราส่วนใหม่ที่เท่ากับอัตราส่วนเดิมนะคะอ้าวเช่นอะไรคะ เช่น สี่ต่อห้า เท่ากับอะไรคะอ่าเขียนเป็นเศษส่วนก็จะเป็นสี่ส่วนห้าเราก็หาตัวมาคูณใช่ไหมคะ ก็จะเป็นสี่ส่วนห้าคูณจำนวนที่เท่ากันเราเอาอะไรมาคูณ สมมติว่าเราเอาสองส่วนสองมาคูณ ก็คือคูณทั้งจำนวนแรก จำนวนแรกก็คือสี่นะคะ จำนวนหลังก็คือห้าก็จะได้เท่ากับแปดส่วนสิบเท่ากับแปดต่อสิบหรือเราอาจจะเอาอัตราส่วนสี่ต่อห้าเหมือนเดิมเนี่ย เราคูณตัวอื่นนะคะ อาจจะเป็นคูณสามนะคะ ก็จะเป็นคูณสามส่วนสาม อ่า สามสี่สิบสอง สามห้าสิบห้า ก็จะได้เป็นสิบสองต่อสิบห้า อ่า ดังนั้น เราก็จะสรุปได้ว่ามีอัตราส่วนอะไรเท่ากันบ้าง อ่า ก็คืออัตราส่วนสี่ต่อห้า ก็จะเท่ากับอัตราส่วนแปดต่อสิบ เท่ากับอัตราส่วนสิบสองต่อสิบห้า อ่า อันนี้ก็คือการทำให้อัตราส่วนเท่ากันโดยใช้หลักการคูณนะคะ ทีนี้เราก็ไปดูอันที่สองก็คือใช้หลักการหารนะคะ หลักการหาร หลักการหารก็ทำทำนองเดียวกันนะคะ ก็คือนำจำนวนเดียวกันจำนวนเดียวกันที่ไม่ใช่ศูนย์นะคะ หารทั้งจำนวนแรก และจำนวนหลัง ของอัตราส่วน อ่า เช่น เรามีอัตราส่วน สิบหก ต่อ ยี่สิบ สิบหก ต่อ ยี่สิบ อ่า เขียนเป็นเศษส่วนก็จะได้เป็น สิบหก ส่วน ยี่สิบ อ่า เราเอาอะไรมาหารดี สมมุติว่าเราเอา สอง นะคะ ก็จะเป็น สิบหก ส่วน ยี่สิบ หารด้วย เอา เอา สี่ ก็ได้นะคะ เอา สี่ ก่อนก็ได้ ก็คือ สี่ ส่วน สี่ อ่า เท่ากับอะไร สิบหก หารด้วย สี่ ก็จะได้ สี่ อ่า ยี่สิบ หารด้วย สี่ ก็จะได้ ห้า ใช่ไหมคะ ก็จะเท่ากับอัตราส่วน สี่ ต่อ ห้า อ่า อัตราส่วนเดิม สิบหก ต่อ ยี่สิบ เหมือนเดิม อ่านอกจากเราเอาสี่มาหารแล้วมีอะไรหารได้อีก อ่าก็คือสองใช่ไหมคะ หารด้วยสองส่วนสอง อ่าสิบหกหารด้วยสองก็จะได้เท่ากับแปด ยี่สิบหารด้วยสองได้เท่ากับสิบก็คืออัตราส่วนแปด ต่อสิบ ดังนั้นมีอะไรเท่ากันบ้าง อ่าดังนั้นสิบหก ต่อยี่สิบเท่ากับอัตราส่วนอะไรบ้าง เท่ากับอัตราส่วนสี่ต่อห้า และก็เท่ากับอัตราส่วน แปดต่อสิบด้วยเช่นกันนะคะ อันนี้ก็คือการทำให้อัตราส่วนเท่ากันกับอัตราส่วนที่กำหนดนะคะ จะมีสองวิธีก็คือ ใช้หลักการคูณนะคะ หาตัวมาคูณ การคูณก็ต้องคูณทั้งจำนวนแรกและจำนวนหลังนะคะ อีกวิธีหนึ่งก็คือใช้หลักการหาร ก็คือนำจำนวนเดียวกันมาหารทั้งจำนวนแรกและจำนวนหลังนะคะ ต่อไป การตรวจสอบ การเท่ากันของอัตราส่วน การตรวจ สอบการ เท่ากัน ของ อัตราส่วน สองอัตราส่วน ด้วย การ คูณไขว้ การตรวจสอบว่าอัตราส่วนที่เขาให้มาเท่ากันหรือไม่นะคะ เราจะใช้วิธีการคูณไขว้ ถ้า A ส่วน B เท่ากับ C ส่วน D แล้ว A คูณ D จะเท่ากับ B คูณ C นะอันนี้ก็คือเป็นวิธีการตรวจสอบ ก็คือถ้าถ้าเรามีอัตราส่วนสองอัตราส่วนนะคะ แล้วเราจะตรวจสอบว่าสองอัตราส่วนนี้เท่ากันหรือไม่นะคะ เราก็ใช้วิธีการ คูณไขว้ก็คือ เอา A คูณ กับ D ตรงนี้ แล้วก็เอา B คูณ C ถ้าผลคูณออกมาเท่ากัน เราก็สรุปว่าอัตราส่วนสองอัตราส่วนนั้น นะคะเท่ากันนะคะ ดูตัวอย่าง จง ตรวจ สอบ อัตราส่วน ต่อไปนี้ เท่ากันหรือไม่ ข้อที่หนึ่ง ถ้าเรามีอัตราส่วน สอง ส่วนหกและ ยี่สิบสี่ส่วนเจ็ดสิบสอง อ่ะเราคิดยังไงอ่ะคิดจาก ก็คือเราก็ต้องคูณ คูณไขว้ใช่ไหมคะเอาสองคูณเจ็ดสิบสองแล้วก็หกคูณกับ ยี่สิบสี่ถ้าผลคูณเท่ากันเราก็จะสรุปว่า อัตราส่วนสองอัตราส่วนนี้ เท่ากันนะคะ คิดจาก สองส่วนหก กับ ยี่สิบสี่ส่วนเจ็ดสิบสองอ่าเราก็คูณ คูณไขว้ ตรงนี้คูณ อ๋อเอาใหม่ อ่าเราก็คูณไขว้มานะคะตรงนี้ก็เอาหกคูณกับ ยี่สิบสี่ พบว่าอ่าพบว่าอะไรคะ พบว่า สองคูณกับเจ็ดสิบสองเท่ากับอะไรเอ่ย เท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ และ และ หก คูณกับยี่สิบสี่ ก็จะได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เท่ากัน อ่าถ้าถ้าผลคูณเท่ากันอ่าเราก็สรุปเลยดังนั้น สองส่วนหกก็จะเท่ากับ ยี่สิบสี่ส่วนเจ็ดสิบสองนะคะ อ่าเดี๋ยวไปดูอีกข้อหนึ่ง ข้อที่สอง อ่าถ้าเรามี ศูนย์จุดสาม ต่อ สิบและ สองต่อ สี่สิบ อ่าเราก็คิดจาก แล้วก็เขียนเป็นเศษส่วนนะคะ ศูนย์จุดสาม ส่วนสิบ เท่ากับ อ่าไม่ใช่เท่ากับ อ่ากับอีกอันนึงก็คือ สอง ส่วนสี่สิบ เราก็ใช้วิธีการคูณไขว้เหมือนเดิมนะคะ อ่าตัวนี้ก็คูณขึ้นไป พบว่า พบว่าอะไร ศูนย์จุดสาม คูณกับ สี่สิบ เท่ากับอะไรคะ เท่ากับ สิบสอง อ่า และ สอง คูณกับ สิบ อ่า หรือ สิบ คูณ สอง อ่า เอาสลับให้เหมือนกันดีกว่า สิบ คูณกับ สอง ก็จะได้เป็น ยี่สิบ เป็นไงคะ คูณไขว้แล้ว ผลคูณไม่เท่ากันนะคะ ถ้าผลคูณไม่เท่ากันดังนั้นเราก็จะสรุปว่า ศูนย์จุดสาม ส่วน สิบ นั้นเป็นยังไง ไม่เท่ากับ สอง ส่วน สี่สิบ ก็คือ สอง อัตราส่วนนี้ อัตราส่วน ศูนย์จุดสาม ต่อ สิบ แล้วก็อัตราส่วน สอง ต่อ สี่สิบ นั้นมันไม่เท่ากันนะคะ อันนี้ก็คือวิธีการตรวจสอบง่ายๆ ก็คือคูณไขว้เลยนะคะ แล้วก็ดูว่าผลคูณเท่ากันไหม ถ้าผลคูณเท่ากันเราก็จะสรุปว่าอัตราส่วน สอง อัตราส่วนนั้นเท่ากันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ